รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันจะไปเป็นเกษตรศาสตร์ ไม่ต้องไปเรียนเกษตรศาสตร์ จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์พี่เปิ้ลครับ
ฉันไม่เป็นเกษตรศาสตร์
ไม่ต้องไปเรียนเกษตรศาสตร์ จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมเป้อารักษ์ในรายการเกษตรซ้าเช่นเคยนะครับรายการเกษตรซ้าเป็นรายการที่จะพาทุกคนไปพบกับวิธีการทำการเกษตรในรูปแบบต่างๆนะครับที่สำคัญนะครับทุกคนสามารถทำได้ทำตามได้เป็นเกษตรกรได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียนจบการเกษตรมาเลยครับผมเพียงแค่ดูรายการเกษตรซ้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ลองทำดูอย่างตั้งใจครับรับรองว่าทุกคนเป็นเกษตรกรได้แล้วก็สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้เป็นธุรกิจได้อย่างหนึ่งเลยครับผมและในวันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นจังหวัดที่ได้รับความนิยมมากในการทำเกษตรกรรมนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำอุดมสมบูรณ์มากๆ และก็ยังอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยง่ายต่อการนำผลิตภัณฑ์ของคุณไปขนส่งเข้ากับกรุงเทพนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆครับเนื่องจากว่าเรื่องราวของเกษตรกรท่านนี้เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมเรียกว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหญ่ที่เคยทำงานอยู่ในองค์กรวิศวกรครับผมแล้วก็ได้รับเงินเดือนเยอะมากๆหลักแสนต่อเดือนครับผมแต่ว่าเขาประสบปัญหาสุขภาพครับทำให้เขาไม่สามารถทำงานวิศวกรต่อไปได้แต่ไม่สามารถทำงานในโรงงานต่อไปได้ก็เลยมาทำการเกษตรและวิศวกรท่านนี้ครับก็เลยต้องเลือกพืชพันธุ์ที่เรียกว่าสามารถสร้างรายได้ให้เขาได้เกือบเท่าหรือว่าบางทีมากกว่าตอนที่เขาเป็นวิศวกรครับผมและพืชที่เขาเลือกนี่ก็คือพืชมะลิครับผมเพราะมะลินี่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานครับไม่ว่าจะเป็นการบูชาพระหรือว่าวันแม่นะครับผมก็จะเป็นต้องใช้ดอกมะลิทั้งนั้นครับผมและในวันนี้ครับเราจะมาพบกับวิธีการปลูกมะลิมากกว่า 40,000 ต้นบนพื้นที่กว่า 60 ไร่ครับดูว่าเขาสร้างรายได้ยังไงให้ได้มากกว่า การที่เป็นวิศวกรซะอีกครับกับคุณสามารถครับเกษตรกรรุ่นใหญ่ผู้ปลูกมะลิ การเกษตรมีมากมายมากๆ แล้วทำไมถึงต้องเป็นมะลิที่ปทุมธานีด้วยครับ
เราอยากจะทำคือว่าอะไรอ่ะที่จะให้เงินเราได้นะหรือว่าจะเท่าเงินเดือนเราใกล้เคียงก็พอแล้วหรือว่า
เงินเดือนนี่ได้ข่าวว่าเป็นหลัก6หลัก
ก็นิดหน่อย นิดหน่อย
จะปลูกงอหรือรางสารฉันก็ไปเป็นเกษตรศาสตร์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เกษตรศาสตร์ครับผม